อันนี้ก็จะมาตอบคอมเมนต์นะคะ คอมเมนต์ในช่องเทวดาก็แล้วกัน คอมเมนต์จากช่องเทวดา เพราะเขาเป็นเทวดา เพราะว่าเขาเก่ง เขาเป็นเทวดานั่นแหละ <laughs> นะคะ ก็ทำไมจะต้องมาทำ มาเกาะเขา มาโหนเขา ทำไมไม่ไปเชียร์ช่องอื่น ไปเชียร์วงอื่น แน่จริงก็ไม่ได้มาเกาะมาโหนเขา ว่าซั่น และอีกคนหนึ่งก็บอกว่า อ๋อ ไปไม่ได้หรอก ไม่มีคนดู ไปเชียร์วงอื่นก็ไม่มีคนดู ตายแน่นอน ตายแน่นอน ไม่เป็นไรหรอกจ้า ขอบคุณนะ ขอบคุณที่ดูถูกเหยียดหยาม ขอบคุณมากๆ ค่ะ จะจำไว้ค่ะ จะได้จำไว้สอนใจ เป็นความผิดไหมที่ใจคิดซื่อ เป็นความผิดหรือที่คอยสนอง เป็นความผิดไหมที่ใจทุกห้อง เอาล่ะ เดี๋ยวมันสิโดนลิขสิทธิ์ว่าซ่าน ก็มาดูกันนะคะว่า การที่เราไม่ได้ไปโหน ไม่ได้ไปเกาะเขาแล้วเนี่ย จะมีคนดูไหม แม่หญิงก็ขอรับคำท้านะคะ แต่ถ้า FC มาพูดถึงในช่องช่วยไม่ได้นะคะ ออกตัวไว้ก่อนนะเว้ย เพราะกูนี่ประกาศกล้องแล้ว กูจบค่ะ กูไม่เกาะ แต่ถ้า FC มาคอมเมนต์ในช่อง อันนี้ซอยบ่ได้เด้ค่ะ ถ้า FC มาพูดก็ต้องพูดตาม FC นี่แหละคือสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ คือควบคุม FC นี่แหละ FC ว่าจังใดก็ว่าตามกันละจ้า เคลียร์นะคะ ไอ้ที่บอกว่า เอ้ย ไปบอกเรื่องวงนั้นวงนี้ ไปเชียร์คนโน้นคนนี้ ไปบ่ได้ดอก บ่มีคนเบิ่ง ก็ไม่เป็นไรหรอกจ้า ก็จะไม่ขอเกี่ยวข้องละ ไม่ขอเกี่ยวข้องในแน่นอนและไม่ขอเกี่ยวข้องทุกกรณี คือที่ผ่านมาเขาก็ไม่ได้คิดว่าเราเกี่ยวข้องอยู่แล้วล่ะ เอาเถอะ <laughs> ก็เขาก็ตอกย้ำมาอยู่เสมอ เพราะว่า แม่หญิงก็ไม่รู้หรอกว่าสิ่งที่เรานำเสนอมันจะเป็นยังไง แต่สำหรับเราเราก็บอกว่าเราก็ทำดีที่สุดแล้วถ้าสำหรับช่องแม่หญิงนะคะแล้วก็ส่วนใครจะดูถูกเหยียดหยามว่าถ้าไม่เกาะเขาก็ไปไม่รอด ไม่มีคนเบิงคนชม ไม่เป็นไรจ้ะ กูก็อยากจะรู้เหมือนกันล่ะ ว่าดวงชะตากูจะเป็นเช่นไร แต่คนจะดูสักคนสองคนหนึ่งคน ก็ขอบคุณด้วยค่ะเด้อ ต่อไปก็คงจะไม่ได้พูดถึงอีกแล้วนะจ๊ะ สบายใจได้ เพราะว่ามาเกาะมาโหนแล้วก็ทำให้เขาเสียหายอันนี้ก็ว่ากันไปเหมือนอะไรคันจมูกนะคะ มันอยู่ที่ว่า จริงๆแล้วการที่เราจะดีหรือเราจะชั่ว ถ้าเป็นสมัยก่อน เขาเล่าว่า โอ้นี่เธอเหมือนแม่หญิงเนี่ย สมมติว่าแม่หญิงไปรู้จักกับลูกกบนะแต่ลูกๆเนี่ยไม่เคยเห็นลูกกบเลย แล้วแม่หญิงก็บอกโอ้ยลูกกบเป็นคนไม่ดีนะ เป็นคนอย่างงู้นอย่างนี้นะ เป็นคนอย่างนี้อย่างนั้นนะFC ก็เชื่อ เพราะ FC ไม่เคยเห็นลูกกบเลย ใช่ไหมคะ แต่ณปัจจุบันนี้มันเป็นยุคโซเชียล ยุคตาทิพย์ ทุกคนก็จะเห็นกันและกันผ่านกล้อง การที่พอมีการวิพากษ์วิจารณ์ในหลายๆเรื่อง ถ้าคิดว่าการที่มีกลุ่มยูทูบเบอร์มาพูดและสร้างความเสียหายให้ใครก็แล้วแต่ แต่ถามว่า FC เขาเห็นพฤติกรรมคุณหรือเปล่า FC เขาก็เห็นนะว่าคุณเป็นคนยังไง คุณพูดแบบไหน คุณทำอะไรอยู่ อันนี้จะโทษ YouTube ไม่ได้นะคะ <laughs> โทษช่อง YouTube ไม่ได้นะคะ เพราะว่าเราอ่ะมีแค่สองตา แต่ FC มีเป็นแสนตา ถ้า FC ไม่มาพูดไม่มาคอมเมนต์ไม่ส่งข้อความต่างๆมาให้ดูเราก็ไม่รู้นะคะ เพราะเราลำพังเราดูไม่ทัน แต่ที่ต้องวิพากษ์วิจารณ์เนี่ย เพราะว่ามันเป็นข้อมูลจาก FC ส่งมาเหมือนกัน ทีนี้เราก็มาวิพากษ์วิจารณ์ตามสิ่งที่เราเห็นในประเด็นต่างๆ มันไม่ใช่เป็นการว่ามาปลุกระดมโอ้ยคนน้นชั่วคนนั้นเร็วเขาเห็นหมด มันไม่มีใครใส่ร้ายใครได้ค่ะ ทุกวันเนี้ย อันนี้ก็กลัวบาปกรรมเหมือนกันค่ะ บ่ย้าน บ่กล้าไปใส่ร้ายไผค่ะ ย้านบาปค่ะ ทุกวันนี้ก็บาปกันพอแล้วมั้งคะ คือสิบ่กล้าไปใส่ร้ายไผดอกค่ะ แต่ก็นั่นล่ะ แต่ขอบคุณที่ดูถูกเหยียดหยาม คันบ่มาเว้าถึงวงนี้ก็สิอดตาย คือว่าบ่มีคนไปเบิ่ง คือจริงๆ แล้วมันก็พอได้กินอยู่ดอกข้าวน่ะ ไปวัดซุมื้อ ถ้าไม่มีก็ไปขอข้าววัดได้ค่ะ เพราะรู้จักกับเจ้าอาวาสอยู่จ้ะ <laughs> มึงรู้จักกูน้อยไป คือกูเนี่ยไปสนิทกับพระมาแล้ว ถ้าวันไหนกูไม่มีกับข้าว กูสามารถขอพระได้เลยนะ การไปวัดอ่ะ บางทีเราไปเอาข้าวพระมากินก็ได้ นี่ในกรณีที่ไม่มี แต่ที่ผ่านมาก็ไม่เคยนะ <laughs> มีแต่เอาไปถวายวัด ไม่เคยเอามากินหรอก นอกจากพระบังคับ มีอยู่ครั้งหนึ่ง มีอยู่วันหนึ่ง ถ้าใครจำคลิปนั้นได้ ไลฟ์สด พระอาจารย์บอกว่า โยมต้องเอากลับไปกินที่บ้าน โยมเอากลับไปกินเลย อาตมามีกับข้าวเยอะแล้ว แม่ก็บอกว่า ปกติแม่ไม่เคยเอากับข้าววัดมากินอยู่แล้วล่ะ แม่จะไม่กินข้าววัดส่วนมาก ปกติแล้วอะ ทีนี้ท่านบอกว่า อาตมาให้โยมกิน แม่เลยว่า เส้นอะไรวะ ขนจมูกล้วน เหมือน หรือว่าท่านบังคับให้เรากินแบบ เผื่อมีโชคมีลาภอะนะ เออ แม่ก็เลยเอามากิน แต่ทีนี้พอมากินแล้ว เออ มันไม่อร่อย ก็คือกับข้าวอยู่แถววัด คือท่านคงฉันประจำ ท่านเลยรู้ไง ถ้าเราซื้อกับข้าวจากนั้น ท่านก็ไม่ค่อยอยากฉัน เพราะท่านเคยฉันแล้วมันบ่แซ่บ แม่ก็เลยว่า อ๋อ ท่านบังคับให้เอามา เพราะท่านไม่อยากฉัน มันบ่แซ่บ มันบ่แซ่บ เออ แม่เอามากินแล้วมันบ่แซ่บอีหลีไหมพี่น้อง นั่นแหละ คือถ้าต้อง แต่แม่ก็เชื่อว่าแม่ไม่ลำบากหรอกค่ะ จั่งใดก็มีอยู่แล้วละข้าวกินน่ะ เพราะว่าไปวัดบ่อย <laughs> แล้วก็ ถามว่า เออ เรามาทำ YouTube เนี่ย เราก็หวังแหละ หวังกระแส หวังแสง อันนี้ยอมรับ หวังรายได้จาก YouTube นี่ชัดเจนเลย เพราะว่าแม่หญิงอะ โอเคละ แม่หญิงอาจจะทำเสริมสวยดูดวงเนาะ แต่ว่าเสริมสวยอะ แม่จะไม่เปิดรับคนนอก เอาแต่คนที่รู้จักเท่านั้นนะคะ แล้วก็หลายๆ สิ่งหลายๆ อย่าง ถามว่าเราก็พอมี ถ้าเราไม่มี เราจะเอาเงินไหนไป support เขา ถ้าเราเอาเงินไป support เขาได้ เราก็พอมีพอกินนั่นแหละ แต่ว่า เออ มัน FC ก็ต้องยอมรับเป็น FC ของเขา พื้นฐาน FC ที่มาดูแม่เนี่ย เป็น FC ของเขา แล้วกูบ่ให้กูเว้าถึงเขาแล้ว สิให้กูเว้าจั่งใดอะ กูถาม มันเป็น FC เขาอะ แล้วมึงก็มาพูดว่า ถ้ากูไม่พูดถึงเขา กูไม่มีคนดู อะไรหล่นใส่ปากวะ ขน มันก็เป็นไปได้ เพราะว่ามันเป็น FC เขา ถ้ากูไปพูดวงอื่น FC เขา เขาไม่ได้อยากฟังวงอื่น เพราะเขาจะฟังวงนี้ แล้วจะให้กูทำยังไง มึงมาคอมเมนต์กูหน่อย กูก็อยากจะไปพูดถึงวงอื่นเหมือนกันล่ะ แต่มันเป็น FC เขาอะที่มาติดตามกูเนี่ย มึงคิดออกยัง ที่เขาไม่ได้ไป ที่กูเนี่ยไม่ได้ไปพูดถึงวงอื่น เพราะมัน FC พื้นฐานเลย มันเป็น FC ของเขา FC เขาเข้ามาดูกู เขาก็ต้องจะพูดเรื่องเขา แต่เขาบังเอิญเขาไม่อยากกูพูดถึง แต่ถ้า FC เขามาคอมเมนต์ กูก็ต้องพูดตามอยู่ดี จะให้กูทำยังไง ส่ำนี้ละ ส่ำนี้ละ เดี๋ยวเจอกันในไลฟ์สด วันนี้เดี๋ยวแม่ขึ้นไลฟ์สดนะคะ แล้วจะลงประมาณ 3 ทุ่มกว่าช่วงนั้นเนาะ แล้วก็หลังจากนั้นแม่หญิงก็มีภารกิจพรุ่งนี้ 7 โมงครึ่ง วันอาภากรนะคะ ขอบคุณนะจ๊ะ ทุกคน ขอบคุณหลายๆ ด้วยค่ะเด้อ